สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้ท่านก็ได้กับผมไอฟ้านะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Acid Island หรือเกาะน้ำกรดของเซิร์ฟเวอร์ Smilekrub นั่นเอง ซึ่งลักษณะของมันก็ได้คล้ายกับของ Skyblock นะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากอากาศรอบๆข้างนะครับ เป็นน้ำ โดยเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากบนเกาะนี้ให้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็timing แย่มากเลยนะ เปิดคลิปปุ๊บฝนตกเลย ซึ่งก็ตามชื่อนะครับว่ามันคือเกาะน้ำกรด ฝนที่ตกนะครับ มันก็เป็นกรดเหมือนกันนะ เนี่ยโดนปุ๊บผมก็จะเจ็บตัวแบบนี้นั่นเอง แล้วก็เช่นกันฮะ น้ำที่ตรงนี้ถ้าผมโดนผมก็ตายได้เหมือนกัน เห็นปะมันเป็นน้ำกรด ดังนั้นไม่ควรที่จะลงไป แล้วพอเราเกิดมาปุ๊บเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คือล็อบบี้ของ Acid Island นั่นเอง แล้วก็ใช่ฮะ Smilekrub ได้กลับมาเปิดแล้ว ซึ่งตอนนี้ได้เปิดเป็น Open Beta แบบ Blind Test ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ภายในกลุ่ม Smilekrub กลุ่มใหม่เลยนะครับ เป็นกลุ่ม Facebook กลุ่มใหม่ ซึ่งถ้าว่าใครยังอยู่กลุ่มเก่านะ ก็แนะนำว่าให้ย้ายเข้าไปในกลุ่มใหม่กันดีกว่า ในนั้นจะมีโพสต์ประกาศอัปเดตต่างๆ ภายในเซิร์ฟเวอร์ให้ได้อ่านให้ได้เห็นกันเรื่อยๆ ซึ่งผู้เล่นที่ได้เห็นอยู่ตรงนี้นะ ก็จะมีทั้งแอดมิน staff แล้วก็ผู้เล่นที่ได้เข้ามาทดสอบแบบ blind test ที่ผมกล่าวไปนั่นเอง แล้วพอมาอยู่ตรงนี้นะ เราจะกลับเกาะของเราให้เราพิมพ์ทับ is แบบนี้นะ แล้วเราก็จะกลับมาที่เกาะของเรา <laughs> ก็ จังหวะแย่มาก ฝนมันตกอะแล้วผมจะตัดไม้ยังไงอะถ้าตัดไม้ไปใบไม้ก็ต้องแหว่งใช่ปะแล้วผมก็จะโดนฝนมันสาดใส่จนตาย แล้วก็เจ้าแกะตัวนี้ฮะ แกะที่ชื่อว่าแบะแบะนะฮะ เราก็ต้องรักษาชีวิตมันนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวบนเกาะของเราที่เรามีอยู่นะตอนนี้ และแกะก็ไม่ต่างกับเราฮะ ถ้าแกะมันไปโดนน้ำฝนตรงนี้ นิดนึง อุ้ย ตายแล้ว <laughs> นั่นแหละ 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 ซึ่งถ้าหากว่าแกะมาโดนน้ำฝนตรงนี้นิดนึง เลือดของแกะก็จะลดเหมือนกัน เราต้อง save ชีวิตน้องนิดนึง เดี๋ยวผม เอาไงดี ผมจะไปด้านนู้นเพื่อไปทุบเอาไอ้นี่กลับมา เอามาปลูกไว้ห่างๆจากฝนตก เดี๋ยวน้องจะ ตุเย่เอาได้ ส่วนป้ายไอ้นี่ธรรมดามันเป็นสีนะ แต่ว่าผมดันมือลั่นนะ ไปคลิกเข้าไป แล้วก็นั่นแหละฮะ สีมันหาย ซึ่งของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะ มียาหายใจใต้น้ำที่ก็จะทำให้เราเนี่ยครับ รอดชีวิตออกมาจากน้ำกรดรอบๆข้างเกาะเราได้ ก็คือเราสามารถลงไปว่ายน้ำกรดได้นั่นแหละ ส่วนนี้ก็ยา night vision สำหรับมองใต้น้ำตอนกลางคืน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของตั้งต้นนะ อย่างเช่น sapling มี melon slice มี pumpkin จริงด้านล่างนี้มันมีพื้นที่ให้เราได้ลงไปอยู่นะ เนี่ย ทุบมาปุ๊บก็ลงมานี่เลย เราทุบอย่างนี้ไปกัน โอเค นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ข้างล่าง มีกล่องอีกกล่องหนึ่ง ซึ่งกล่องนี้ก็จะมีลาวาอยู่นั่นเอง แล้วก็มีชุดเกราะหนังให้เราได้พอเอามาได้ใช้บ้าง ส่วนอันนี้ bone ผมว่าเอามาใช้ โรยพื้นหญ้าเนี่ยแหละครับเพื่อให้ได้เกิดมาเป็นหญ้าจะได้ทุบออกมาเพื่อมีโอกาสได้ seed ซึ่งผมก็ไม่ได้นะไว้รอไว้รออ่ะครับเป็นอันนี้เผื่อไว้เลย แล้วก็นี่ฮะใน Acid Island นี้ก็จะมีเรื่องของ Challenge ด้วยนะที่ก็ถ้าทำเนี่ยครับเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลต่างๆ อย่างเช่นของฮันเทโมนะครับก็ได้ทำ Challenge Cactus Farm ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราสามารถไปที่เมนูของ Challenge ได้แค่พิมพ์ไม่ง่ายฮะทับ C และนี่ฮะก็จะมี Challenge ต่างๆให้เราได้เลือกทำกันนั่นเอง อย่างเมื่อกี้ก็นี่ฮะ Cactus Farm อยู่นี่ ของรางวัลที่ได้มาก็จะเป็นทรายแล้วก็ XP 50ส่วนตรงนี้ฮะเนี่ยถ้าผู้ชมมาดูตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องลำดับขั้นของ Challenge ที่ทำได้นะ ก็จะมีหลายลำดับเลย เราก็ต้องทำ Challenge ไปเรื่อยๆ จนตามเงื่อนไขของมันนะเพื่อปลดล็อกหน้าถัดไป ที่ก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟรี Challenge ที่ก็จะไว้สำหรับพวกของรางวัลฟรีต่างๆนะก็เนี่ยมารับตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ไขแบบ hot fix นะ ที่หลายๆเกาะเขาประสบกันก็คือไม่มีเห็ดนั่นเอง ซึ่งสามารถกดรับได้แค่ครั้งเดียวแบบนี้ เราก็จะได้เห็ดมา แล้วเราก็ต้องเก็บรักษาไว้ดีๆนะ เอาไว้แพร่พันธุ์ ตัวนี้เราก็สามารถเอา cobblestone 1 stack นะครับมาแลกเป็น gravel ได้ พร้อมกับเงิน 10 สมาย ตัวนี้เราก็สามารถเอา seed ธรรมดานะครับมาแลกเป็นดิน 4 บล็อกได้ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งนะ ส่วนอันนี้แคคตัสแลกเป็นทราย ส่วนอันนี้ไม้โอ๊กแลกเป็น clay ซึ่งก็เหมือนกันฮะมันน่าจะมีหลายหน้าเหมือนกันแต่แค่ตอนนี้ผมมีอยู่แค่หน้านี้หน้าเดียวเดี๋ยวผมเอาอันนี้เก็บไว้ที่นี่ก่อนเนอะระหว่างนี้ผมว่าผมตัดไม้ไว้แบบนี้ก่อนนะในเมื่อตอนนี้เรายังไม่ได้มีพวกขวาน เราก็ไม่ได้เปิดใช้ Tree Feller ระบบพิเศษของพี่แท็ก มันก็ยังเป็นการทุบธรรมดาอยู่ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องใบไม้ข้างบนมันจะแหว่งตราบใดที่เราไม่ทุบต้นไม้ทั้งหมดนะ อันนี้เราก็ทุบไว้ประมาณนี้ไอ้นี่อีกบล็อกหนึ่ง เหลือไอ้ตรงนั้นไว้เพื่อให้ใบไม้รอบข้างมันยังไม่ย่อยสลาย อันนี้ฮะเราก็จะมา craft เป็นไม้ plank เพื่อทำ crafting table แล้วเราก็จะเอา crafting table นี้ไปหาพื้นที่แปะไว้ตรงนี้ก็ได้อะแล้วตอนนี้ผม set home ไว้ก่อน อย่าลืมนะฮะ ถ้าว่าใครมาเล่น Acid Island ของเซิร์ฟ Smilekrub นะฮะ อย่าลืมพิมพ์คำสั่ง is เว้นวรรค set home ไว้ด้วยนะครับ คนมาเยี่ยมเกาะผมนะ อันนี้คุณฟุกเอ็กตีม อ้าว มาแล้วก็ไป เอ๊ะ ผมเพิ่งเห็นว่าในตัวผมมันมี chest miner เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณฟุกเอ็กตีมเขาเอามา drop ให้เหรอ <laughs> แล้วใจดีจัง chest miner นะครับ มันเป็นบล็อกพิเศษนะของตัว Acid Island ที่ก็จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถฟาร์มหิน cobblestone ได้แบบอัตโนมัตินั่นเอง เพราะมันจะขุดให้เรา ซึ่งเราจะต้องเอามาไปวางไว้บน cobblestone ของตัว cobblestone generator แต่เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำนะ ผมว่าเรา craft อันนี้ไว้ก่อน อ่ะ เมื่อกี้ก็ไปคุยห้องบนมา เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ ผมใส่หมวกอยู่อ่ะ มันโดนฝนไม่เป็นไร จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันโดนฝนได้เว้ย อ่ะ โอเค ผมรอดละเฮ้ยแต่ว่าแกะผมจะไม่รอดแต่ดิ เอาไงดี แกะมันโดนฝนได้ไหม ผม เอ้า แกะก็โดนฝนได้ เอ้าแล้วผมไปกลัวมันทำไมเนี่ยโอ้เสียเวลาจริงเลย <laughs> ผมก็นึกว่าแบบมันโดนฝนแล้วจะตายนะแกะเนี่ยไม่ตายมาแล้วก็ทุบอันนี้ออกนะเพื่อเราจะได้เอา acacia sapling อันอื่นๆคืนมา ก็จะ drop มาแบบนี้ ระหว่างนี้เราก็รอนะรอใบไม้ให้มันย่อยสลายไปเรื่อยๆนะก็จะ drop มาเป็น stick ตรงนี้ส่วนของตกลงไปข้างล่างตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าแบบ Minecraft เวอร์ชันใหม่อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้สมมติเรา drop อันนี้ลงไป ของมันก็จะค่อยลอยขึ้นมาอยู่แล้วนะก็ต่างจากเมื่อตอนเวอร์ชัน 1.8 นะที่เราเคยเล่นกันที่มันจะไม่ได้ลอยขึ้นมาแบบนี้ซึ่งอันนั้นก็จะลำบากหน่อยอันเนี้ยมันลอยขึ้นมาแล้วก็แค่เก็บหรือถ้ามันอยู่ไกลสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็แค่โยน item ใหม่ขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นระบบพิเศษพี่แท็กนะ item merge มันก็จะเด้งขึ้นมาตาม item ใหม่ที่เรา drop ลงไปอย่างเช่นอันนี้ stick อยากให้มันขึ้นมาแล้วก็ทำแบบนี้ มี item drop อยู่ข้างล่างอ่ะผมว่าผมต้องโดดลงไปแล้วแหละมั้ง <laughs> ยอมเสี่ยงตายนิดนึงของไม่ตกอ่ะลงไป แล้วก็เด้งมันกลับขึ้นมาไม่ทันลงไปติดตรงข้างล่างเพิ่มอีกตายแล้วตายแล้วเอาแล้วเอาไงอ่ะ เอาไง เข้าตัว นั่นแหละอ่ะไปแล้วก็จะทำการปลูกมันไว้ย่อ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 นี่ครับมันเป็นระบบของตัว Acid Island นะถ้าเรายืนอยู่แค่ต้นไม้แล้วเรากดย่อนะฮะ มันก็จะเป็นการเร่งต้นไม้ให้โตนะแล้วก็จะทำการ twerk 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 ให้ต้นไม้มาดูไปอ่ะ twerk twerk <laughs> นี่ไงต้นไม้โตแล้วแล้วก็จะทำการปุ๊บตัดต้นไม้ไปต่อนะผมจะยังไม่อยาก craft ขวานสักเท่าไหร่เนอะเว้นแต่ว่าเราจะมีหินแล้วผมไม่อยาก craft ขวานไม้อ่ะผมไปรอขวานหินเลยดีกว่าสิ่งที่ผมจะเตรียมไว้ใช้อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นกล่องเนอะแต่เดี๋ยวผม craft แต่เพิ่มนิดนึงแล้วเราค่อย craft กล่องเพิ่มเอาสูตร craft อะไรดีสูตร craft แบบนี้ไหมอ่ะนี้ก็ได้ไปได้4กล่องมาเลยผมจะเอามาใช้ทำ chest miner เพิ่มนะเวลาเราได้หินมาจำนวนหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะหาพื้นที่วางลาวาแบบปลอดภัยเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ปะตรงนี้ก็ได้ปะริมน้ำนี้เลยก็จะวางลาวาไว้แบบนี้แล้วหวังว่าแกะมันจะไม่ฉลาดลงไปข้างล่างนู้นผมว่าลาวาเอาก่อนแล้วผมก็จะทำการขุดพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนเอ๊ะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาบล็อกอะไรไปรองด้านใต้นี้ดีแต่เดี๋ยวเอาไปนี้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราพอปั๊มหินได้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมก็ขุดเปลี่ยนพื้นด้านใต้นี้นะ เราก็เอาไอ้แกะนี่ถอยย้ายมาก่อนก็ได้แต่เดี๋ยวลงลาวาตายซะก่อนมานี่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  acacia sapling อยู่นู่นดึงเข้ามานี่แล้วผมก็จะเอาลาวาเทไว้แบบนี้ แล้วก็จะได้พื้นที่ในการปั๊มหินเพิ่มมาเป็น3แถวแบบนี้นะ แล้วก็จะวาง chest miner ไว้ตรงนี้ มันก็จะขุดให้เราแล้วก็จะเข้าไปเก็บไว้ในนี้ นี่ทีนี้เราก็จะได้หินมาเอาไว้ใช้ craft เป็นอุปกรณ์ของเรานั่นเองเราก็จะเอามาทำขวานไว้แบบนี้ไว้สำหรับตัดต้นไม้ส่วนอันนี้เอามาทำดาบเอาไว้ป้องกันตัวเผื่อมีเหตุจำเป็นอันนี้เป็นโฮเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ปลูกพืชผักของเรานี่ฮะพอเราได้หินมาจำนวนนี้เราก็สามารถเอามา craft กลายเป็น chest miner ได้เพิ่มเติมอีกเดี๋ยว craft stick ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเราก็จะเอามา craft เป็น chest miner แบบนี้แล้วก็เอามาแปะไว้ตรงนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ มันแปะอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้ <laughs> เดี๋ยวมันแปะ2กล่องใหญ่อย่างนี้ได้ด้วย ตอนแรกเดี๋ยวนะที่ผมเห็นมาคนก็จะแปะแค่กล่องเดียวนะ แต่เป็นกล่องใหญ่แบบนี้มันก็สะดวกอะเปิดทีเดียวได้เลย 3 4 5 6 7 8 อ่ะ แล้วเราก็ craft อันนี้มาด้วยก็ได้นะ stone wand เอาไว้สำหรับใช้ขยายพื้นที่เกาะของเรานั่นเอง craft chest miner ออกมาแบบนี้ แล้วก็ออกมาแปะไว้ตรงนี้ จริงเราไปเห็นระดับนี้ผมว่าผมเปลี่ยนบล็อกด้านใต้นี้ก็ได้นั่นแหละเอาลาวาก่อน เอาลาวาก่อน อ่ะ ลาวามาก่อน โอ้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 ตาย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 โอ้ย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 เวียนหัว ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยไอเราก็ไม่รู้นะเราลืมไปว่าตัวนี้มันติดกับน้ำเราก็ แปะไปแบบนี้ จริงๆด้านหลังตัวนี้ผมอยากเปลี่ยนด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตรงนี้เรามีวางลาวาตรงนี้โอเค ขยายไปด้านละ2กลายเป็น5แถวจริงตัวนี้ผมอยากเปลี่ยนด้วยเอาทุบกระบองเพชรออกก่อนนะเอาทรายตัวนี้ออกไปด้วย ส่วนด้านหลังตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนบล็อกด้วยเช่นกัน เราก็เอาลาวาแปะไว้ตรงนี้ ระหว่างนี้มันก็จะทำการ generate redstone ออกมาให้ ส่วนอันนี้เป็นขนมปังของเราลองมากินกันก็ได้ไป ประทังชีวิตโอเคเราก็ได้หินมาจำนวนหนึ่งนะเราก็จะเอามาทำเพิ่มอีก แปะไว้อย่างนี้ แปะไว้อย่างนี้ ส่วนอันนี้เอาไว้นี้เผื่ออนาคตเรามีเครื่องปั๊มหินตรงแถวนี้เพิ่ม แต่เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเราขยายเกาะเพิ่มกว่านี้ ระหว่างนี้เราก็ทำการจิกหินในระดับหนึ่งนะ เอามาใช้ ปูขยายพื้นที่เกาะของเรานั่นเองด้านล่างนี้ผมว่าผมจะต้องโดดลงไปพีชีพนิดนึงไม่น่าทันตายเรียบร้อย ก็จะลงไปข้างล่างนี้ ติดบล็อกนี้จังเลยทู่เอ้ยตายเรียบร้อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จึ๊บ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 ไม่ทันเอาใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยไปอีกไปอีก จึ๊บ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  เกาะมันยุบด้วยนี่หว่าเฮ้ยเราต้องเก็บหมวกเอาไว้เดี๋ยวผมว่าเอาของพวกนี้เก็บไว้ในนี้ก่อนนะโอเคแล้วเราก็ลงไปตายอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ผมก็จะทำการลงไปอีกรอบหนึ่งแปะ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 อีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเอ้ยไม่ทันโจ ทีนี้เราก็ ไม่ต้องลงไปตายอีกแล้วเพราะว่าเราถมมาได้ระดับนี้เก็บหินเก็บหินมาเก็บหินออกมาแบบนี้แล้วเราก็มาถมต่อเดี๋ยวต้นไม้ปักมันก็ได้ไปเอาปักไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะเอากระทาวางแบบนี้ช่วยให้มันวางสะดวกขึ้นกว่าเดิมกระทานี้มันวางได้แค่แนวด้านข้างนะมันวางแนวนี้ไม่ได้เนี่ยถ้าใครเคยดูผมเล่นในชีวิตรอดใน Happy Survival ก็นะฮะระบบเหมือนกันแต่แค่ว่าสูตร craft บางอย่างนะบางอย่างนะวงเล็บว่าบางอย่างมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าใน Happy Survival นะครับมันหาของได้แบบอิสระกว่านี้ไงอันนี้ของมันมีจำกัดนะด้วยความที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้เล่นกันได้แบบสาธารณะหลายคนเราก็ต้องมีการปรับแก้สูตร craft หน่อยเพื่อความสมเหตุสมผล ก็ผมลืมบอกนะถ้าเรากดย่อเนี้ยมันจะเป็นการเปิด torch นะเพื่อที่จะดูอาณาเขตของ monster ได้ว่าเกิดในบริเวณไหนแต่ว่าตอนนี้ระดับแสงมันยังพอเพียงพออยู่นะดังนั้น monster ก็ยังไม่เกิดอย่างเช่นตรงนี้อยู่ที่ระดับนี่ฮะมันอยู่ที่ระดับ1เองเหรอคือถ้าเกินนี้ไปมันก็เกิดแล้วนะเอาจริงผมว่าเราควรจะปักสักเล็กประมาณอ่ะเพิ่มมาตัวนี้ ปักไว้ตรงนี้น่าจะกำลังดี เนี่ยถ้าผมให้ดู ถ้ามันสามารถเกิดได้นะครับ มันจะขึ้นเป็นจุดแสงแบบเนี้ย อันนี้หมายถึงว่า monster เกิดได้นะ ตรงเนี้ย ซึ่งก็จะเป็นอันตรายกับเราแล้ว พังเรียบร้อยทำไม ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เรื่องยากตอนนี้คือไม้ไม่มี ว้า ไป ย่อต่อ คือเราสามารถย่อให้ต้นไม้เกิดได้ แต่เราไม่ควรที่จะย่อท้อนะ แน่ <laughs> ไอ้นี้ผมย่อจนจะย่อท้อแล้วนะ ถ้าต้นไม้มันไม่โตให้เราเนี่ย ฮัลโหล โตให้หน่อยเถอะ ต้นไม้โตให้ไหมเนี่ย ระหว่างนั้นไป เราขุดทรายรอบๆนี้ออกก่อน อันนี้ผม ออกไปก่อนก็ได้ป้ายนี้ไป เราก็จะขุดทรายพวกนี้ออก จริงไม่ได้แค่ทรายนะ หลายๆอย่างผมว่าผมก็อยากจะขุดออกเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นหินให้หมดไปก่อน เพราะว่าทรัพยากรพวกนี้ในระยะยาวมันสำคัญจริงๆนะ อย่างเช่นดินอย่างเงี้ย เราก็ต้องขุดเก็บไว้ด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนพวกนี้กลายเป็นหิน ส่วนข้างบนนี้ผมว่าก็ค่อยปรับกลายเป็นดินไปก็ได้นะ ไอ้ใต้เนี้ยเป็นหินไปเถอะ มันไม่มีประโยชน์ เปลี่ยนด้านบนนี้เป็นดินเพื่อให้หญ้ามันแพร่ไปเรื่อยๆ เอาต้นไม้ปลูกเพิ่มก็ได้นะ จริงๆ เอาอาคาเซียวางไว้แบบนี้เลย ย่อกลางวงนี้อ่ะ ย่อ นี่ไง โตขึ้นมา 4 ต้น ใช้ tree feller ใช้ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าองศาต้นไม้มันไม่ตรงตามเงื่อนไขของ tree feller อันนี้ตรงละ มันก็เลยตัดให้ เฮ้ย โอ้โห เกือบ โอเค เราก็ตัดต้นไม้เสร็จแล้วนะ เราก็มีไม้ใช้ประมาณ โอ้ ครึ่ง stack ระหว่างนั้นเราก็จะเอาไม้นี้มาทำเป็นคทาเพิ่มเพื่อใช้ในการปูพื้นเกาะไปต่อ ทีนี้ผมปูถอยหลังมานี่ดีกว่านะ แล้วเราก็ค่อยเอาฟาร์มหินเนี่ยครับถอยออกมา เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตรงจุดกึ่งกลางมากเกินไป โอเค ผมว่าผมน่าจะต้องเตรียมพื้นที่ไว้ประมาณตรงนี้ก็ได้มา แบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาวา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแถวหนึ่ง ประมาณนี้ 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 ผมก็จะทำการขุดลาวาออกมาอย่างนี้ เอาลาวามาไว้ตรงนี้ จะเอาน้ำมาใส่ไว้ตรงนี้ แปะ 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 ไว้อย่างนี้ นี่ผมก็ทุบอันเดิม ทุบอันเดิมมาใช้ ผมก็จะทำการแปะอย่างนี้ แปะอย่างนี้ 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 ส่วนลาวาตรงกลางนี้ผมว่าเอาเป็นอันนี้แปะไว้ดีกว่า เอาสแลบมาแปะไว้ อย่างนี้ ส่วนกล่องผมว่านะ มันแปะได้ไหม แปะอย่างนี้ได้ไหม แปะอย่างนี้ได้ไหม ก็ได้นี่นะ ถึงแม้มันจะเปลืองกันไปหน่อยก็ตาม แต่ว่า โอเค มันเก็บของได้เยอะก็ปกติก็ดี ผมก็แปะตามแนวนี้ไปเลย ทำอันนี้เพิ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ทำเป็น chest miner มาแบบนี้ แปะไว้ แปะไว้ เอ๊ะ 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 โอเค ใช้ได้ <laughs> โอเค เราก็เอา chest miner แปะไว้แบบนี้นะ แล้วที่เหลือเป็นกล่องธรรมดาแปะไว้เลย เฮ้ย ทำไมผมเพิ่งรู้ ทำ chest miner เพิ่มมาอีก1อัน พอปะ ไม่พอ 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 แล้วก็เอากล่องแปะไว้อย่างนี้ อย่างนี้ chest miner อีก2 เราเอา ไม้มาปลูกไว้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค เราก็จะเอามาทำเป็นกล่องแบบนี้ครับเป็น chest miner แล้วก็เอาเป็น stick เพิ่มอีกนิดนึง 2 3 4 5 6 7 8 ก็ได้ chest miner มาอีกอันหนึ่งนอเรียบร้อย ครบแล้ว อ่ะ แปะไว้แบบนี้ เรียบร้อย เราก็จะได้เป็นฟาร์มหินที่ก็จะมีหินมาเติมเข้าคลังของเราแบบเรื่อยๆ ส่วนเรื่องอาหารตอนนี้เรายังไม่มีอาหารที่มันยั่งยืนสักเท่าไหร่นะ เอาครับ furnace ไว้ก่อนมา เอาไว้เผาถ่านเพื่อขยาย torch เอามาใช้ อันนี้ผมกำลังนึกอยู่ว่า อ่ะ เอา stick 2อันไปใช้เผาอย่างนี้ก่อน เราก็ได้ถ่านออกมานะ แล้วเราก็เอาอันนี้ 1 3 4 5 7 8 นะ ใส่ไปแบบนี้ ได้อันนี้มา2 แล้วเราก็ท็อตมา แล้วก็ปูไปก่อนนะ เกาะจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมๆ จะอะไรก็ช่างมันก่อนนะ เอาให้มันมีพื้นที่ใช้สอยก่อน เดี๋ยวพอเรามีของไว้พร้อมแล้วปุ๊บเราค่อยมาตกแต่งให้มันสวยงามก็ได้ทีหลังนะ ซึ่งเกาะธีมที่ผมคิดไว้อยากจะสร้างเป็นเกาะเหมือนว่าเป็น อาจจะเป็นเหมือนเป็นแพที่พักอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกาะธีมธรรมชาติไปเลย อาจจะเป็นเกาะสมบัติโจรสลัดอะไรประมาณนี้ อ่ะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เอา pumpkin เอามา craft เป็นเมล็ดอย่างนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดมา แล้วเดี๋ยวเราไปหาพื้นที่รอบๆข้างตรงนี้ เอาท็อตมา นี่ ยกขึ้นมา ย่อดู ตรงไหน monster เกิดได้บ้าง อ่ะ ตรงนี้ monster เกิดได้ แปะท็อตไปเลย ตรงนี้ monster เกิดได้ อ่ะ แปะท็อตไปก่อน เหตุผลที่มันยังไม่เกิดตอนนี้เพราะว่าเราอยู่ใกล้อยู่นะ เอาสักประมาณมุมนี้ก็ได้ปะ ปลูกชั่วคราวไปก่อนนะ ปลูกชั่วคราวไปก่อน ดินตรงไหนที่มันยังไม่แปรสภาพ เอามาก่อน เอามาก่อน เราก็จะเอาดินตรงนี้มา อ่ะ อันนี้ผมเพิ่งเห็นว่าผมสามารถเคลียร์ challenge ตรงนี้ได้แล้วเนอะเนี่ย cobblestone generator ผมสามารถกดคลิกรับรางวัลได้ตรงนี้ เรียบร้อย ผมได้มาแล้ว ตอนนี้ขาดอะไร ขาด melon stem ตรงนี้จะเป็น melon farm sugar cane sugar cane ต้องมีทั้งหมด โอ้โห 32 sugar cane เลยเหรอ ส่วนอันนี้ pumpkin แต่ได้ดินด้วยนะอันนี้ก็ได้ดินเหมือนกัน quest พวกนี้จะเหมือนกันเลยนะ จะเว้นอันนี้จะได้เป็นทราย ส่วนอันนี้น่าสนนะ acacia 10 ต้น ผมสามารถเอามาแปะๆๆลงกันเลยได้ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้แล้ว ได้โอ๊กมาแล้ว โอเคเราก็ได้โอ๊กมาแล้วเนอะ แล้วซึ่งเราก็จะไปถึงวัตถุดิบต่อไปได้นั่นก็คือ clay ที่เราก็สามารถเอาไปทำเป็น brick ไปทำเป็นอะไรก็ได้นั่นเอง ส่วนอันนี้ผมว่าเราต้องเอา bone meal มาแปะไว้บนนี้ เดี๋ยวลองดูสิ ปึ๊บ ได้ seed ไหมได้ seed มาแล้ว1 seed มาแล้ว2ได้ seed มาแค่2เองเหรอ เอามาถ้างั้นเรามาทำฟาร์ม pumpkin แล้วก็เมลอนบนๆไปก่อนนะตรงนี้ อันนี้ผมเพิ่งสังเกตว่ารางวัลที่ได้มามันเป็นพวกอุปกรณ์ด้วยนะ จะมี enchant ที่ก็มีประโยชน์นะสำหรับการเริ่มต้นแบบนี้ แต่นะผมเสียดายผมว่าผมเอาอุปกรณ์ธรรมดามาใช้ก่อน เอาพวกนี้เก็บเข้าไป ผมต้องทำการขุดตรงนี้ออก เอาน้ำใส่เข้าไปแทนแบบนี้ พรวนดิน เอาอันนี้แปะเข้ามา เอาอันนี้ ส่วนไอ้ตรงนี้ผมว่าเอาแปะไว้ชั่วคราวก็ได้ไปไอ้สีธรรมดาแปะไว้ตรงนี้เอาไว้กันเมลอนมันมาพาดใส่ตรงนี้แหละ อ่ะพรวนไว้ก่อนพรวนไว้ก่อนเผื่อได้ปลูกอะไรส่วนพวกนี้ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะเก็บไว้ก่อน เต็มกล่องเต็ม <laughs> ผมว่าต้องทำกล่องเพิ่มด้วยมากล่องเพิ่มเอาไว้ตรง นี้แล้วกันตรงนี้มุมนี้มุมนี้มุมนี้สักมุมหนึ่ง ส่วนหินแล้วเป็นไงบ้างดูสิโอ้ได้เยอะอยู่นะถ้ารวมๆกันเนี่ยส่วนฟาร์มอ้อยผมว่าทำไว้ก็ได้จริงๆผมว่า sugar cane มันนับความสูงด้วยแหละนะถ้าผมจะไม่ผิดมันน่าจะต้องนับความสูงด้วยดังนั้นผมลองนึกดูนะว่าถ้าเอา sugar cane ทั้งหมด32 32ถ้าสมมติไปหาร2หาร3อีกทีหนึ่งก็จะปลูกประมาณ10กว่าต้นเองนะดังนั้นผมว่าขุดไว้ประมาณนี้ปลูกไว้ประมาณฝั่งละ6ก็น่าจะได้แล้วก็รอให้มันโตไปจนถึงสูงประมาณ3บล็อกแล้วก็น่าจะได้รางวัลแล้วแหละเอาทรายออกมานี้ แล้วก็อ้อยมาแปะไว้แบบนี้ รอมันโตเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยแปะส่วน mushroom farm ตรงนี้ผมว่าเราเอาไงดีผมว่าอยากมีห้องสักห้องนึงเอาไว้สำหรับปลูกเห็ดอะแต่มันต้องเป็นห้องที่มันมืดๆด้วยดังนั้นผมทำห้องเล็กๆไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้มั้งห้องเล็กๆไว้ตรงมุมนี้ผมว่าจะไม่มีตัวอะไรมาเกิดในนี้แต่ผมว่ามันมีแน่ๆแหละไอตัวที่ต้องมาเกิดอะอ่ะฮะสร้างขึ้นมาห้องไม่ต้องสูงมากนะ สร้างไว้ประมาณนี้และหวังว่ามันจะไม่มีอะไรมาเกิดไม้มาประมาณนี้น่าจะพอทำประตูได้ นั่นแหละประตูปิดไว้อย่างนี้เห็ดจะปลูกได้ไหมข้างใน เอาหินมาเพิ่มแปะทางเข้าไว้กับไม่ให้แสงมันเยอะเกินเอาไปประตู2ชั้นก็ได้อะ จริงๆไม่รู้เพื่ออะไรนะแต่ว่าเพื่อแสงสว่างอะไม่รู้ดิ <laughs> รอให้มันเติบโต เอาไปแยกไว้คนละมุมก็ได้ไป นี่เราสามารถย่อได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ ต้นโอ๊ก แล้วเราก็ตัดต้นโอ๊กมาได้ไม้ใหม่ละ โอเคแล้วผมก็จะเอาต้นโอ๊กมาปลูกเพิ่มสักนิดๆหน่อยๆโอ้โอ้โอ้เฮ้ยผม <laughs> เดี๋ยวผมมาจนไปในต้นไม้ออกไปก่อนออกไปก่อน ตัดต้นโอ๊ก ได้แล้วแอปเปิลมา3ใกล้เคลียร์ quest ได้อีก1 quest โอ้ นี่เนี่ยได้แอปเปิลมาแล้วเย้ผมสามารถที่จะเคลียร์ quest นี้ได้ เรียบร้อยได้ต้นอื่นมาเพิ่มแล้วนี่มีต้นเชอร์รี่ด้วยนี่มีต้นนี้ด้วยมีต้น pale oak ถ้าเอาไม้ที่มันคุ้มจริงนะผมว่าน่าจะเป็นเนี่ย spruce แต่ว่าถ้าปลูกไปมันก็เสี่ยงที่ว่าไอตัวบล็อกดินพวกนี้มันจะเสียด้วยเอาไว้ก่อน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 เอาไปเก็บไว้ตรงนู้นตรงนี้คือพวกต้นไม้ด้วยกันอ่ะพวกนี้กล่องแยกของต้นไม้ไอ้นี่เป็นหินไป อันนี้เป็นไม้เป็นอะไรก็ว่ากันไปโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ quest อื่นๆเดี๋ยวผมจะมาทำใน part ต่อไปนะก็แต่ว่าใครดูและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย See ya.